วันนี้เนี่ยเอาอันนี้ไปดู สวยมากเลย เนื้อนะเนื้อสมเด็จเนี่ยมันจะ นุ่มหนึกนุ่มใช่ไหมหนึกนุ่ม นะ เกศเป็นผลมะตูมใช่ไหม กล้องไม่ค่อยดีเนาะ เนี่ยพอเราดูเนื้อ พระสมเด็จ โดยใช้2495เนี่ยหลวงปู่นาคเป็นตัวมาตรฐานเทียบความเก่าเทียบอายุแล้วเนี่ย เราเจออะไรที่มันเก่ากว่า2495เนี่ยเราก็จะรู้โดยอัตโนมัติเลย นะว่าเนื้อเนี่ย มันไม่ เนื้อเนี่ยมันโอ้โหนะ เนี่ยมัน นี่ พิมพ์ใหญ่นะใช่ไหม พิมพ์ใหญ่ หนักหนัก องค์นี้หนัก แล้วนี่ได้นี่มา อันเนี้ยเอามาเป็นแบบทดสอบการเรียนรู้ว่า พายเดี่ยวเนี่ยนะครับพายคู่ตัดเดี่ยวเนี่ย เป็น พระ ยุคเกจิธรรมนะไม่ใช่เป็นพระยุคเมื่อ400 ปีนะครับ ที่น่าสนใจคืออะไรน่าสนใจก็คือว่าการลงรักปิดทองของเขาเนี่ยนะครับการลงรักปิดทองแบบนี้เนี่ย มันจะเป็น เป็นอะไรอ่ะ เป็นเอกลักษณ์ของช่วงหนึ่งเนาะ และทองเนี่ยนี่เป็นทองคำเปลวที่เป็นแผ่นนะ มันไม่ใช่เป็นผงแล้วก็ทาใช่ไหม คือถ้าเรามี 25 พุทธศตวรรษเนื้อดินน่ะมาเทียบวางเทียบดูเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า เนื้อเนี่ยเขาเก่ากว่า 25 พุทธศตวรรษ นะครับแต่พอวางเทียบกับบ้านกลางจริงๆแล้วอ่ะเนื้อเขายังอ่อนกว่า นะครับหรือว่าวางเทียบกับหลวงพ่อโหน่งเนี่ยมันจะอยู่หลวงพ่อโหน่งหลวงพ่อเต๋ แล้วก็อะไร หลวงพ่อกวยอย่างเนี้ย เนื้อเขามันก็อยู่ในยุคนั้นยุคเดียวกันนะครับ แต่ไม่ถึงยุค400 ปี แต่เนี่ยก็คือว่า มันทำให้เรารู้ว่าการลงรักพวกนี้เนี่ยเห็นไหมว่าธรรมชาติของรัก ที่เขาได้อายุเนี่ย มันเป็นตัวดัชนีอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเรา พิจารณาว่าพระองค์นี้เนี่ยนะ อยู่ มีกระบวนการ แต่งแต้มแต่งเติมอยู่ในช่วงไหนยังไงนะแล้วเนื้อหาของเขาเนี่ย มันไม่ได้ถึงยุค400 ปีใช่ไหมแต่ว่ามันอยู่ในยุคของ80 ปีถึง100 ปีอยู่นะครับ ก็ถือว่านี่คือพระแท้ไงครับอย่างที่ผมบอกว่า พระที่สร้างก่อนปี 2500 อ่ะนะครับเป็นพระแท้ แต่ทีนี้ว่าเรา จะรู้หรือไม่ว่าเกจิอาจารย์ท่านใดสร้างใช่ไหมครับ เห็นไหมว่า ลักษณะของทองคำเปลวเห็นไหมเป็นแผ่นนะมันไม่ใช่การ ป่นเป็นผงใช่ไหมเป็นผงและทาเหมือนกับ รุ่น 2460 กว่าๆนะครับ หรือว่าเป็นพระรัตนะเนี่ยพระรัตนะเนี่ยก็จะเป็นพระลักษณะทองคำเนี่ยเขาจะป่นเป็นผงแล้วก็ทาทับ เนี่ยก็สวยดี อันนี้ก็ได้ไม่แพง นะครับ